เพื่อนๆน้ำลายไหล มะม่วงบ๊วย มะม่วงแช่บ๊วย รถขายผลไม้มาขายเห็นเขากินแล้วลงเฟซกันเมื่อวานอยากกิน วันนี้เอามาลองมั่ง อืม อร่อยมะม่วงอะไรหอมอยู่ อืม อร่อยอ่ะ อืม ทั้งท่าเปรี้ยวๆหวานๆโรยด้วย พริกเกลือบ๊วย ฉ่ำๆเลยจ้า อือหือ อร่อย ไม่ได้กินนานแล้ว อร่อยมาก เขาเอามะม่วงลงเฟซกันอยากกินอยู่ สมอยากละ มันไม่เปรี้ยวมาก แล้วมันก็แช่บ๊วยมันก็เลยอร่อย ใส่พริกเกลือบ๊วยเข้าไป ฉ่ำๆ อืม อร่อยเปรี้ยวๆหวานๆ อืม อืม ถูกใจมาก อืม ชอบเหรอ อืม อืม อร่อยจริงเพื่อนๆซื้อกินนะมะม่วงมะม่วงแช่บ๊วย ราดพริกเกลือบ๊วย อืม ซื้อมาลูกเดียวยี่สิบบาท อร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอจะซื้ออีก อืม ม่วงอะไรไม่รู้ หอมเนี่ย อืม โอเคเพื่อนๆลองมาซื้อกินนะ อร่อยมาก